สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม ROX และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดาย UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือทำให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ ลื่นไหล latency ต่ำ UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ D วี ไอ พี ลื่นไหลสบายกระเป๋า จ่ายเพิ่มเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือกรอกโค้ด TTICCC test ระหว่างซุปโนกับ Ninja อาวุธเงาตัวนี้อยู่ที่เงา เก้า นะ ตรงรุ่นเลยนะครับ โดยที่เงื่อนไขอ่ะตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัว test ของเรานะครับ หลายท่านถามมาเยอะแยะมากมาย ช่วงนี้นะกระแส Ninja ซุปโนมาแรงมาก เพราะว่าเกิดจากการปรับ patch balance ล่าสุดนะครับ เราก็ยินดีครับตอบสนองพ่อแม่พี่น้องนะฮะแม่กาด้วยนะเบอร์หนึ่งแต่ไม่ใช่เออตัวนี้ผมจะ test ยังไงนะบนพื้นฐานอะไรนะครับผมจะ test คืออาวุธเนี่ยมันสืบทอดไปแล้ว ไม่สามารถที่จะมีสองเซตได้แล้วต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ ไม่มีกระตังขนาดนั้นที่จะทำสองอาวุธทองทั้งคู่นะฮะแล้วก็บวกสิบทั้งคู่อัปเกรดได้ทั้งคู่ออฟแมได้ทั้งคู่ มัน impossible จริงๆนะขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะอย่างมากที่สุดเราก็จะสามารถใส่ได้ประดับชุดออฟแมวอะไรเงี้ยตัวเนี้ยดั้งเดิมเลยคือ cap สิบแต่ถามว่าจะทำ cap สิบ test ได้ไหมก็บอกเลยว่าไม่ได้ เพราะว่าอาวุธมันไม่ได้นะก็จะ test ที่ cap แปดโดยที่อาวุธเนี่ยเราจะทำกันยังไงกับมัน เราจะใช้อาวุธขาวนี่แหละนะครับ อย่างมากที่สุดให้มันมีความเท่าเทียมและเสมอภาคนะครับ ก็ขาวทั้งคู่ไปเลยซึ่งอื่นต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกันให้หมด อาวุธเงาเก้าเนี่ยก็ดีที่สุดเลย เพราะว่าเราจะ test ที่อาวุธเงาเก้านะครับดีมาก เพราะว่าถ้าถามว่า test ที่อาวุธเงาหกเงาห้าเนี่ยมันไม่ค่อยได้อะไรแล้วซุปโนน่าจะแรงกว่าแล้วอย่างนั้น แต่ถ้าเงาเก้าอ่ะอ่า Ninja มันได้เปรียบนะ Ninja ได้เปรียบเพราะว่าเงามันค่อนข้างเข้มข้นนะ แล้วก็ซอมบี้ก็จะเปิดด้วยนะครับ เพราะเอิญตัวนี้ก็ได้ haste อยู่ที่ เก้า วินาทีพอดีนะครับ อ่า เก้า วินาทีพอดี โบได้แบบ หนึ่ง วิสบายๆ เราจะ test ซุปโนไม่มีพระ อ่า Ninja ไม่มีพระ แล้วก็ test อันหนึ่งคือซุปโนมีพระ แล้วก็ Ninja นะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะสองส่วนนะครับ ด้วยกัน เดี๋ยวได้ผลลัพธ์อะไรยังไงแล้วเรามาวิเคราะห์กันต่อนะ เป็นห้าร้อยธาตุธาตุห้าร้อยโอเค ขนาดใหญ่ สองหนึ่งสองจุดสาม เราจะต้องให้มันเหมือนกันนะไอ้ตรงเนี้ย test ขนาดใหญ่เนาะ int สองเก้าศูนย์หนึ่งแต่ int ไม่น่าจะเป๊ะมากนะอืมเพราะว่ามันมีโบนัส job ของอาชีพแต่ละอาชีพอยู่นะครับ M เพนอยู่ที่เท่าไหร่ สองเจ็ดห้าจุดเจ็ดเจ็ดบวกกับ เอ่อหนึ่งเจ็ดเจ็ดจุดสี่หนึ่งเท่ากับ นี่ก็ชวนจังนะ สองเจ็ดห้า เอ่อจุดเจ็ดเจ็ด เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ผมเปิดซอมบี้ผมปิดก่อน ปิดก่อน สองเจ็ดห้าจุดเจ็ดเจ็ดบวกกับหนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้าจุด แปด นะครับ ปรับ สี่หนึ่งหนึ่งจุดห้าเจ็ด เนี่ย เสียเปรียบ M Pen นะครับ โอเค Embo อยู่ที่ สองหนึ่งศูนย์ จดให้มันเหมือนกันนะ ไม่ใช่อะไรนี่ผมมาจดไว้เพื่อให้มันทำ Ninja ให้มันเหมือนกันนะถ้าเอาเท่าที่ได้ Embo มันต้องเท่าแล้ว แต่ M Pen อาจจะ M Pen ก็น่าจะต้องเท่าด้วยนะ อาจจะใกล้เคียงสองสอง สาม โอเค ประมาณนี้ เอ่อ รูทจดบูทไปหน่อยดีกว่า บูทห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ไฟเนี่ย โบนัสไฟเท่าไหร่ โบนัสไฟสิบสอง โอเค stat ที่เราต้องการก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะที่เราสนใจนะ โอเค ทีนี้เราไปที่นินจุยนะ นินจุย M Pen อยู่ที่ สองเจ็ดห้าจุดสี่หนึ่ง บวกกับหนึ่งร้อยสิบห้า เหลือหนึ่งร้อยสิบห้าแล้ว จุดแปดนะ อืม หายไปเยอะนะเนี่ย สองเจ็ดห้าจุดสี่หนึ่ง Embo Embo เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยเหรอ สองหนึ่งสองแล้ว จุดสามใหญ่เท่ากันแล้วนะ พอลลี่ห้า Angel สิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โอเค ตรงหมดทุกอย่างแล้วนะครับ พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว นะฮะโย่ไป ตัวอะไรก่อนดี อยากได้อาชีพอะไรก่อนดีครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะเพื่อนๆ Angelic Archangel นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบไหม หนึ่งร้อยสี่สิบเนาะ ทุกโล ไป Archangel นะ Archangel Archangel มันขนาดกลางถูกปะเฮ้ย Archangel ไม่ได้ดิ โอ้โห ไอเชดโดไม่ได้ Archangel ทำไม Archangel ไม่ได้ ไอเชดโดเรา test preset ขนาด ใหญ่จดผิดเนี่ยไอ้ตรงอาร์คเองเนี่ยเออไม่ตัดออกนะไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ตัดออกแล้ว Demon ไหม Demon ก็ไอ้นี่เลย Lord of Death ง่ายสุดแล้วผมว่าคนชอบด้วยอ่ะ Lord of Death ก็ได้อ่ะ Demon Shadow Demon สิบ Shadow อยู่ที่เก้าโอเค แล้วถ้า Ninja ล่ะ Demon สิบเหมือนกันนะ โอเคไหม Ninja แล้วก็ Demon สิบ เยี่ยม จบแล้วได้ตัวแล้วตัวที่ชอบกันพอดี Shadow อยู่ที่ อยู่ที่เก้าโอเค จบไปเกือบเทปไปแล้วนะ เกือบแตก ผมเกือบเทปไปแล้วนะเมื่อกี้เกือบลั่นไปแล้วนะอาร์คแองอะโอเชโดนึกขึ้นได้ทำไมมัน กลิ่นแปลกๆว่ะ โอ้โหเกือบแตกเทสไปเทสมาเอ้ยแม่งกระต่างกันเยอะเลยโอ้เรียบร้อยขนาดกลางขนาดเล็กแม่งไม่เท่ากัน จดสดิบดีขนาดใหญ่เชดโดไปเทสขนาดเล็กเหลือจะเชื่อจริงๆ โอเคนึกว่าไม่มีรออัปเดต ร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งนาที ชุดเซ็ตร้อยสิบอาวุธไม่มีนะเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับไม่เจ๋ง เบิ้ลรัวดี มา Ninja ขี้เกียจย้ายกลับแล้วอ่าโอเค ร้อยหกสิบเจ็ด ถึงร้อยเจ็ดสิบแล้วกันนะเขียนอย่างนี้แล้วกันนะ M โอเค ได้ละ Dead to Test ร้อยหกสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะครับ ต่อไป นินจุย อ่าร้อยเก้าสิบโอเคร้อยเก้าสิบตรงโอเค ตรงหมดทุกอย่างห้าหนึ่งศูนย์ใหญ่สองหนึ่งสองจุดสาม เบตง สัตว์เลี้ยงออกรบ พร้อมลุย พร้อมเลยพร้อมเลย อ่ามันยังไม่ใช่นะมันยังไม่ใช่คือมันต้องเดี๋ยวมันต้องพูดต่อนะว่าผลที่ได้แล้ว สิ่งที่เป็นนะ สี่ร้อยหกสิบ ประมาณ ล้านต่อวิ อ่าสี่ร้อยหกสิบล้านต่อวินะ Ninja กับ Sup no นะ Ninja ไปคนเดียวนะ โอเค แรงกว่าสามเท่า โดยประมาณอยู่ อ่าทีเนี้ย ผมจะเอาพระมาแล้ว เออ สามร้อยโดยประมาณสามร้อยนิดนิด อ่าทีนี้โอเคได้แล้วผมครับสามร้อยสามสิบ มีพระ L O S ทีนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะ นี่ ได้อย่างนี้ นะครับ เห็นไหม Ninja สี่ร้อยหกสิบ ซุปโนไฟพระสามร้อยสามสิบนะครับ อ่าบทสรุปที่ได้มันสะท้อนอะไรออกมาบ้างจากการ test โดยที่ status ตัวละครเงาเก้านะครับ เงาเก้าอัพไส้ยังไม่เต็มนะต้องบอกงี้นะไส้ยังไม่เต็มคือเหลืออะไร คืออย่าง Ninja เนี่ยไอตัว Thunder Cloud ยังไม่เต็ม Morlock Day ยังไม่มี กรณีแรกคือว่า ซุปโนอ่ะ ได้เปรียบ Ninja ด้วยอะไรอาวุธมือเดียวถูกไหมครับ อาวุธมือเดียวมันได้เปรียบยังไงก็รู้ๆอยู่แล้วเนาะโล่ status โล่สำคัญมาก ฉะนั้นเนี่ย status ที่เราทำให้มันเท่ากันนะจริงๆแล้วมันไม่เท่ากันเพราะว่า ยังไงแล้วเซียเนี่ยซุปโนเนี่ยเอ็มเพนยังไงยังไงก็จะมากกว่า Ninja ฉะนั้นเนี่ยเอ็มเพนเนี่ย มันจะต้องมากกว่าหลายเปอร์เซ็นต์หลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้ข้อแรกนะข้อสังเกตข้อแรก Qatar เอ็มเพนแล้วก็ ดี วาย Shield แต่แล้วเนี่ย ดี พี เอส ที่เราได้ เมื่อเทียบกับ Ninja แล้วจริงๆแล้ว diff กันอาจจะ ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ข้อแรกส่วนข้อที่สองตัว Ninja เองนะครับมันเดือดตรงเงาทีเนี้ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ Ninja ด้วยเช่นเดียวกันถ้าเราไปพูดถึงฝั่ง Ninja บ้างโอเค Ninja อาวุธสองมือ เอ็มเพน มันน้อยกว่าถูกไหมแต่อย่างที่บอกครับตัวเนี้ยอาวุธเงามันยังไม่เต็มเว้ย ที่เก้าเงามันยังไม่เต็มมันยังอัพได้อีกหนึ่งอันนะฉะนั้นเนี่ยถ้าอัพขึ้นไปอีก damage ก็จะฉีกอีกถูกปะเพราะว่า Ninja ความแรงมันขึ้นอยู่กับ เงาเอาเนี้ยจริงๆ test อารมณ์เนี่ยคล้ายๆประมาณเงาแปดอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออาวุธการ์ด ปกติแล้วยังไงก็ต้องใส่ก็คือตัว Morlock Day ซึ่งเราจะบวกทวีคูณความแรงของตัว Thunder Cloud ขึ้นไปอีกนี่คือ ที่ Ninja ตัวนี้ยังดันต่อได้ฉะนั้นแล้วไซส์ เบ็ดเสร็จเน็ตเน็ตเลยนะคืออันเนี้ยซุปโนเราเสียเปรียบ Ninja เยอะนะเพราะว่าอาวุธมือเดียวเรามาทำเป็นอาวุธสองมือมันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่แฟร์อย่างรุนแรงฉะนั้น เอ็ม เพน เนี่ยยังไงก็เยอะกว่าเยอะมากๆแล้วถ้าไปกับพระ ผมว่าไอ้สามร้อยสามสิบล้านเนี่ยถ้าเทียบกับ Ninja สี่ร้อยหกสิบแล้วเนี่ยยังไงยังไงผมว่าแรงกว่า ยังไงก็แรงกว่าครับ ซุปโนกับพระนะผมว่าแรงกว่าแล้วโอเปอร์ไม่หลุดผมว่าแรงกว่า Ninja แต่ถ้าไปคนเดียวอ่ะยังไงก็น้อยกว่าดูแล้วไม่มีทางที่จะแรงกว่าได้เลยนะครับต่อให้ เอ็ม เพน ชดเชยกลับมา Ninja ก็มีเงา Thunder Cloud เพิ่ม ไปคนเดียวบทสรุปเลยนะ Ninja แรงกว่าโดยประมาณสองเท่าแล้วกันเพราะว่าซุปโน เอ็ม เพน เพิ่มมาอาจจะได้เพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งผมว่าเอาตัวนี้ที่เงาแปดแล้วกันพูดที่เงาแปดแล้วกันนะเพราะว่า ไอตัวเนี้ยไส้เงามันยังไม่เต็มนะมันยังกดต่อได้เงาแปดแล้ว Ninja ยังแรงกว่าซุปโนเลยนะ ฉะนั้นซุปโนจะแรงกว่า Ninja น่าจะเงาหกได้เลยก็นั่นแหละนะครับตามบทสรุปเลยนะฮะ ว่า Ninja นั้น nerf มาแล้วเล่นคนเดียว ถ้าเงาแปด มีมอร็อก เดย์นะ ก็ยิ่งสบายเลย ก็แรงกว่าแน่นอน แรงกว่าซุปโน อันนี้คือฟันธงได้เลยนะครับ ไปคนเดียวนะ ส่วนถ้าไปกับพระเนี่ย อาจจะก้ำกึ่ง ซุปโนไปกับพระนะ อืม บอร็อกเดย์เอาแปดนะครับ กับซุปโนไปกับพระนะฮะเออ ก็ประมาณนี้ เห็นแล้วไหมว่า tier list อันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องตลกของจริง ขนาด nerf แล้วนะ เดี๋ยวผมต้องมาจัดใหม่ อ๋อต้องมาจัดใหม่ ผมยังไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ นี่ขนาด nerf แล้วยังแรงกว่าซุปแบบไปคนเดียวนะ นินกระจุยกับซุปนนุยนะ ซุปกระนุยนะ คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ยังมีคลิปดีๆจากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ